กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะเนาะมาพ้อกับหวานใจอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อกะ หวานใจกะต้องขอโทษขออภัยเนาะที่บ่ได้ลง หวย คลิปหวยฮานอยเนาะหวานใจก็เลย เอาไปวางให้ในไลน์กลุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อกะกะเฮงๆปังๆกันไปแล้วเนาะกับฮานอยเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อเช้าก็ขอแสดงความยินดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะมื้อเช้าเนาะกะ โอ้หวานใจก็เข้าไปเบิ่งเนาะกะช่วงรอบบ่ายเนาะกะก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งอันตอนเช้าเนาะกะหวานใจก็ได้เข้าไปเบิ่งตอนช่วงรอบบ่ายปังแฮงพี่น้องเอ้ยนิเคอิหุ้นเนาะ ก็ท่านใดที่ที่มักเล่นในแนวทางหุ้นเนาะก็แสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อก็บอกเลยว่าปังแฮงตอนบ่ายหันก็หวานใจก็เข้าไปป้ารอบบ่ายก็ ก็เนาะแสดงความยินดีกับท่านที่เอาแนวทางของหวานใจไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อกะเมื่อกี้ก็หวานใจก็ นั่งเฮ็ดตัวเลขไปนำแล้วก็ลุ้นอันหวยฮานอยเนาะฮานอยหวานใจก็ให้เข้าไป ในไลน์กลุ่มเนาะหวานใจก็ให้รูด ศูนย์กับสองเนาะก็ มื้อนี้หวยลาวหวานใจคือสิเฮ็ดได้กับคือกับฮานอยเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้หวานใจแบบมักศูนย์มักแฮงมักศูนย์นี่ <laughs> ศูนย์มื้อนี้ถ้าศูนย์บ่มานี่แบบ โอ้ยจักสิเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้นะ ขอภาวนาให้ออกตัวที่หวานใจได้เนาะ ได้เจาะให้ได้อัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อหวยลาวเนาะ เข้ามาแล้วก็บ่อยากให้ผิดหวังออกไป อยากให้มีแต่ความสมหวังออกไปเด้อ มื้อนี้ขอให้ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะขอขอให้แตกทั้งสามตัวเนาะท่านท่านใดที่มักในแนวทางสามตัวก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกะ เดี๋ยวหวานใจกะสิ สิเฮ็ดหวยลาวแป๊บหนึ่งเด้อ ก็หวานใจก็หากะไปตลาดหากะมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดเลย กลับไป โอ้ย แสดงความยินดีกับท่านที่อยู่ในไลน์กลุ่มเด้อมื้อนี้เนาะฮานอยกะฮานอยปกติก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าศูนย์เจ็ดศูนย์กับศูนย์แปดเนาะก็แสดงความยินดีนำเด้อ มาเบิ่งกันหวยลาวมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับสองอีกเนาะพี่น้องเนาะหวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับสองเนาะแต่อาจารย์มื้อนี้เพิ่นเพิ่นก็หวานใจก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดก็เฮ็ดสูตรเดียวกับหวานใจแหละแต่ว่าให้เพิ่นไปเจาะเอาเนาะว่าเพิ่นสิเจาะได้ตัวใดเนาะก็เพิ่นก็เจาะได้หนึ่งกับสามไปแล้วเนาะแต่หวานใจก็สิเจาะสูตรของหวานใจเอง <laughs> ก็มาเบิ่งกันเนาะว่ามื้อนี้แม่นไผสิปังอีกเด้อมื้อนี้นะนะให้แนวทางและก็ท่าลุ้นนำกันนะมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้ทุกทุกท่านเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็แตกทั้งสามตัวเด้อมื้อนี้เนาะถ้าแตกสามตัวมื้อนี้หวานใจก็สิได้ขอค่าขนมแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ถ้าแตกมื้อนี้เนาะถ้าแตกทั้งบนทั้งล่างมื้อนี้หวานใจสิได้ขอค่าขนมกับพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า <laughs> แต่ว่าให้คะแนนแต่ให้มันได้ค่ากับข้าวพี่น้องเลยจ้า <laughs> หวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์กับสองแต่ว่าหลักหลักร้อยหวานใจให้ห้ากับเจ็ดเนาะหลักร้อยหวานใจให้ห้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแต่หลักร้อยนี่ท่านใดที่มักก็ลองไปจับจองได้เนาะกะท่านใดที่บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่จำเป็นว่าสิเข้ามาเอาตัวเลขอย่างเดียวเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้เด้อก็มาเบิ่งหวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์อย่าลืมกลับในเด้อพี่น้องเด้อซื้อเลขเด้อซื้ออันเวลาเฮาเจาะให้นะก็ต้องกลับเนาะถ้าบ่บ่กลับคืออันคือส่วนหลายคือหวานใจเฮ็ดเนาะเฮ็ดตัวเลขอันนี้ผัดเวลาเข้าเวลาเข้าอันมันมักสิเข้าอันตัวตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะคือตอนรอบอันนั้นเนาะหวานใจให้หนึ่งเนาะให้หนึ่งหนึ่งสองแต่มันไปออกสองหนึ่งเห็นบ่แล้วก็รอบเมื่อกี้หั่นหวานใจให้เจ็ดสี่ ก็ไปออกสี่เจ็ดแบบนั้นหั้นนะก็แนะนำว่าถ้าเล่นถ้าเอาไปพิจารณาแล้วเนาะก็ขอให้กลับกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเพื่อเฮาสิบ่บ่เสียใจเนาะนำหลังที่ว่าถ้ามันออกตัวกลับแล้วหั้นนะพี่น้อง ก็อันนี้ก็ ฝากในเด้อก็อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนะนำให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเด้อ ก็ก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้า อ๋อ เดี๋ยววัน อันนี้เนาะเดี๋ยวหวานใจขอขอเปลี่ยนอันหลักร้อยเนาะ เปลี่ยนจากเจ็ดไปเป็นเก้าเด้อหลักร้อยหวานใจให้ห้ากับเก้าเนาะหลักร้อยเด้อ กะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่โอ้ยเห็นบ่โอ้ยแม่นสิออกตัวนี้ซะบ่เนาะ <laughs> บ่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าเด้อ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะก็อย่าลืมเด้อมื้อนี้หวานใจบอกว่าหวานใจมักศูนย์แฮงแฮงเพราะว่าเนาะ ก็หวานใจ เฮ็ดได้ศูนย์ก็คือว่าความมักส่วนตัวแน่ก็คือมักศูนย์เนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิแม่นศูนย์หยังเด้อ ก็รูดสองแล้วก็มาเจาะสองให้ก็มี สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดเด้อพี่น้องเด้อ นี้ก็หวานใจก็ให้ อย่างละหกเนาะก็รูดศูนย์หวานใจเจาะเจาะศูนย์ก็มีหกแล้วก็ มีหกตัวเนาะแล้วก็ เจาะสองก็มีหกตัวเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้หลักร้อยหวานใจขอให้ห้ากับเก้าเนาะหวานใจให้ห้ากับเก้าเด้อหลักร้อยเด้อท่านไหนที่มักในแนวทางสามตัวก็ลองเอาไปพิจารณาได้เด้อมื้อนี้นะมื้อนี้ก็ขอภาวนาเด้อพี่น้องเด้อภาวนาแล้วก็อวยพรให้ทุกๆท่านเนาะเฮงๆปังๆกับแนวทางของหวานใจบ่ว่าบ่ว่าสิเป็นของหวานใจบ่หรือว่าของอาจารย์นะก็ขอให้แตกทั้งสองท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นของท่านใดก็ก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ออวยพรให้ทุกๆท่านแล้วก็เนาะเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นช่วยกับพี่น้องนี่แหละก็หวานใจก็อยากสิเข้าไปซื้อคือกันแต่ก็ <laughs> ย้านพาพี่น้องแบบเลยเถิดไปนะก็เลยแบบตัดสินใจว่าให้ให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวดีก่อนเนาะก็เพื่ออันนี้ก็เวลาแนวทางเข้าก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความสุขที่แบบว่า ความภูมิใจของตัวเองที่ว่าเราเฮ็ดออกมา แบบด้วยความตั้งใจแล้วก็ให้ด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับหวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อหวานใจก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะก็ถ้าบ่มีพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็อาจสิบ่ได้ไปโตเนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิอยู่แบบอึดอัดอึดอัดไปแบบนี้แหละ <laughs> ก็ก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากให้กำลังใจหวานใจนำในเด้อเนาะก็หากะเปิดช่องใหม่เนาะก็เพิ่งจะเข้าเดือนที่เดือนที่สองแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หวานใจได้เด้อแล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็อวยพรให้ทุกทุกท่านเด้อจงโชคดีกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อ